เอาวันนี้นะครับทางนายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนนะครับคุณศรีสุวรรณจันยาซึ่งเขาได้รับมอบอำนาจ
ครับ
จากอดีตข้าราชการโรงพยาบาลตากสินก็คือคุณพวงเพชรสร้อยสนธินะฮะไปยื่นฟ้องผู้บัญชาการเรือนจำกลางคลองเปรมแล้วก็ผู้อำนวยการเขตจตุจักรนะครับก็จะเป็นผู้ถูกฟ้องที่หนึ่งและสองนะฮะเขาไปฟ้องกับแผนกคดีสิ่งแวดล้อมในศาลปกครองกลางนะครับเนื้อหาใจความก็คือว่า อยากขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือสั่งให้ผู้ถูกฟ้องนะฮะ ที่ก่อความเดือดร้อนที่จะเป็นเหตุให้เกิดโรคทางเดินหายใจและโรคภูมิแพ้นะครับรวมถึงให้ชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงิน สามแสน บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าต่อปี โดยความโดยสรุปก็คือว่า ทางฝ่ายของคุณศรีสุวรรณเนี่ยบอกว่าได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในหมู่บ้านประชานิเวศหนึ่งจตุจักรนะครับบอกว่าโอ้โหเขาได้รับความเดือดร้อนมานานเป็นปีๆนะฮะจากการที่เรือนจำคลองเปรมปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทำอาหารปรุงอาหารเลี้ยงผู้ต้องขังนะครับ มีการคั่วพริกคั่วเกลือกลิ่นฟุ้งกระจายไปทั่วเลยนะฮะทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเป็นแบบนี้มานานเป็นปีๆจนชาวบ้านเนี่ยเป็นโรคทางเดินหายใจ
ครับ
บ้างก็เป็นโรคภูมิแพ้กันเยอะเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยถามว่าแล้วทำไมมีชาวบ้านไปร้องเรียนไหมบอกว่าชาวบ้านก็ไม่กล้าที่จะจะไปร้องเรียนเพราะว่าเกรงกับอิทธิพลของระบบราชการร้องไปที่เขตจตุจักรให้จัดการปัญหาเรื่องนี้แต่ก็ไม่เป็นผลนะครับฉะนั้นเนี่ยทางคุณศรีสุวรรณก็เลยไปยื่นฟ้องต่อแผนกคดีสิ่งแวดล้อมในศาลปกครองกลางนะครับ อธิบดีกรมราชทัณฑ์พันตำรวจเอกสุชาติวงศ์อนันต์ชัยเนี่ยบอกนะครับว่าก่อนหน้านี้กรมราชทัณฑ์ก็ได้รับหนังสือร้องเรียนจากชาวบ้านในหมู่บ้านประชานิเวศหนึ่ง ว่าเขาได้รับความเดือดร้อนจากการที่มีการคั่วพริกคั่วเกลือนะครับทำอาหารเลี้ยงนักโทษกลิ่นเนี่ยฟุ้งเลยนะครับก็เคยมอบหมายให้ผู้บัญชาการเรือนจำกลางคลองเปรมไปแก้ไขนะครับเขาก็แก้ปัญหาด้วยการทำปล่องดูดควันภายในแดนสูทกรรมนะครับก็คือแดนประกอบอาหารนะครับนี่นะฮะก็เหมือนกับ อธิบดีจะบอกว่าก็ได้แก้ไขไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าทางผู้บัญชาการเรือนจำกลางคลองเปรมคุณประเสริฐอยู่สุภาพบอกว่าไม่ใช่คุณเข้าใจผิด กลิ่นอาหารที่ที่มีการร้องเรียนเนี่ยไม่ได้มาจากโรงครัวของเรือนจำ แต่น่าจะมาจากบ้านพักของเจ้าหน้าที่ด้านหลังเรือนจำที่อยู่ติดกับกำแพงนะครับทำให้เวลาปรุงอาหารอาจจะมีกลิ่นลอยไปรบกวนชาวบ้านที่อยู่ด้านหลังกำแพงยืนยันว่ากลิ่นไม่ได้มาจากโรงครัวแน่นอนนะครับเพราะว่าบริเวณนี้ไม่ได้อยู่ติดกำแพงเรือนจำที่จะมาจะไปใกล้บ้านเรือนของประชาชนนะครับ นี่นะฮะและที่ผ่านมาก็มีการติดตั้ง ที่หมุนระบายอากาศบนหลังคา สถานที่ประกอบอาหารแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม
แต่ว่าผมก็ว่าทางสิ่งที่ผู้บัญชาการเรือนจำพูดมันก็แปลก
ครับ
คือถ้ามันคลุ้งไปทั่วเนี่ยนะ
ครับ
มันคงไม่ใช่แค่บ้านคนทำอาหารนะ
อืม
ใช่ไหมสมมติ
มันมาจากนี่หรือเปล่าเนี่ยเนี่ย
ก็ผู้บัญชาการเรือนจำบอกไอ้โรงอาหารเนี่ยมันไม่อยู่ติดกำแพงซะหน่อย
แล้วเนี่ยแล้วนั่นอะไรอ่ะ
ก็นี่นะสิฮะ
แล้วเนี่ยไม่ใช่กำแพงเหรอ
อืม แล้วเขาบอกว่าน่าจะมาจากบ้านพักของเจ้าหน้าที่โอ้โห
อืม
บ้านพักของเจ้าหน้าที่จะจะทำอาหารคลุ้งไปถึงชาวบ้านเลย
แสดงว่าบ้านพักของเจ้าหน้าที่ต้องพร้อมกันคั่วพริกประมาณสักสิบห้าหลังสิบห้าห้องหรือยี่สิบห้องพร้อมกันถ้าห้องหนึ่งอย่างที่คุณธีระบอกมันคงจะไม่ฟุ้งถึงขนาดโอ้โหชาวบ้านเขาแบบแสบหูแสบตาเป็นปี
พร้อมกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เออ ผม
เออ
ผมว่าโรงครัวที่แบบ
นี่นี่นี่
คั่วพริกคั่วเกลือเยอะๆเนี่ยนะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ติดกำแพงเนี่ยแต่กลิ่นมันฟุ้งไปได้ไง
อืม
อ่า
อืม
ก็ไม่เป็นไรให้ศาลท่านพิจารณา
ครับ
อันนี้เป็นคดีตัวอย่างก็ดีนะ หลายคนอาจจะคิดว่าเออมันมันฟ้องไม่ได้หรือไม่ทันคิด
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
เออ
เออน่าสนใจฮะ